วันนี้มาพบกับ M60 นะครับ หางตกลงเองนะครับ อาการที่พบนะครับ O-ring control ฉีกขาดนะครับ เหลือตัวเดียว อาการซ้อนนะครับ จะเป็นตัวนี้ขา control งอนะครับ แล้วก็ตัวนี้งอด้วย เกิดจากสาเหตุ ไม้พายนะครับ มันสึกนะครับ มันเลื่อนมาชนตัวนี้นะครับ ทำให้ขา control สึก หรือว่างอนะครับ งอหมดเลย แล้วก็แผ่นตัวนี้หมดนะครับทำให้ตัวนี้เลื่อนได้ เลื่อนเข้าไปเวลายก หรือเวลาวางนะครับ มันจะชนเบียดกับตัวนี้นะครับทำให้ขา control งอ หรือยังไงบ้างนะครับ ถอดบังโคลนสองข้าง แล้วก็ถอดตัวกลางแล้วก็ขันน็อตยกออกมาเลยนะครับ